สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะมาชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วอีกหนึ่งคลิปนะครับ ให้ลูกค้า FC นะครับ ลูกค้าทุกคนได้มั่นใจทำไมถึงไม่มาดูรถในการซื้อรถมือสองกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้จะรีวิวให้ดูเลยว่า 2 คันนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ดูรถเลยนะครับ ดูแบบผิวเผินนะครับ คันแรกวีโก้แชมป์ 2.5 ตัว J นะครับ อันนี้ลูกค้าเข้ามาดูรถ แต่ตั้งใจจะเอาคันหนึ่งแต่สุดท้ายจัดไฟแนนซ์ไปมาได้คันนี้สีขาวแบบว่าสวยๆเลยนะครับ คันนี้วีโก้แชมป์ปี 2013 นะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีการชนแน่นอน เคยทำสีมาบ้างนะครับ เคยทำสีมา แต่รถหน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ คันนี้กับวีโก้แชมป์ 2.5 ในราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเองนะครับสำหรับคันนี้อีกเหมือนกันนะครับ กับวีโก้แชมป์นะครับ คันนี้นะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ไม่ได้รีวิวนะครับ ทั้งสองคันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวลงขายเลยนะครับ แต่ลูกค้านะครับ อยากจะจองหรือยังไงก็ดูได้นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo Prerunner 2.5 VN Turbo นะครับ คันนี้ปี 2010 นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมสีเดิมทั้งคัน ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มพร้อมโอนให้ลูกค้าได้เลยนะครับกันนี้กันชนหน้าไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอน มีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้นิดเดียว เดี๋ยวผมจะเอาสีทำออกให้นะครับทำตรงให้นิดเดียวตรงนี้นะครับนี่เท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นสีเดิมๆนะครับ ทุกอย่างสีเดิม ฝากระโปรงสีเดิม กระจกหน้าโตโยต้าของเดิมนะครับแหลบหลังคาทุกอย่างสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยด้านข้างนะครับ บันไดข้างตัวเดิมของโรงงานนะครับ บันไดข้างก็ตัวเดิม กระจกตัวเดิมฟิล์มประหลอดนะครับ ด้านในสวยงามมากบอกได้เลยคำเดียวว่าสวยจริงนะครับ รีวิวกลางท่ามกลางแสงแดดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้ารีวิวให้ดูว่าเราจะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เก็บงานเบาะแคปนะครับ ใส่ให้ใหม่เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็พร้อมนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้สวยงามมากนะครับวีโก้นะครับคันนี้ปี 2010 นะ มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ บอกได้เลยว่าดอกยางเหลือเต็มๆนะครับ ยางนะครับแม็กซิสด้วยนะครับ เป็นยางปี 2000 นี่นะครับ ดอกยางเหลือเต็มๆนะครับ ทุกอย่างนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ล้างอัดฉีดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนจะไปส่งมอบแคลิบอยมีแถมให้มากับรถนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ขัดให้แบบเงาวับเลยนะครับ ขัดสีอะไรให้ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ไม่ต้องพ่นเลยนี่ครับคัสซีสวยมากนะครับ บอกได้เลยว่าคัสซียังสภาพเดิมๆของเดิมๆเลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะสติกเกอร์เดิม ฝาครอบไฟท้ายตัวเดิมนะครับ ถามว่ามีการเก็บสีมาบ้างไหมมีนะครับคันนี้มีอยู่นิดเดียวคือตรงนี้นะครับ นิดเดียวเองนะครับ นอกนั้นไม่มีร่องรอยการทำสีเป็นโตโยต้าแก่นนครของแท้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถเจ้าของเดิมมือเดียว ส่วนกันชนท้าย เดี๋ยวผมเปลี่ยนออกให้นะครับ จะเปลี่ยนให้วันนี้แหละ วันนี้จะเอาขึ้นลิฟต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถอดกันชนท้ายออกให้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ใส่ตัวใหม่ให้วันที่ 11 ผมจะไปส่งมอบให้คันนี้นะครับ ที่ยโสธรขอบคุณพี่สาวที่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ มั่นใจวางโอนมัดจำมานะครับ ไม่ได้มาดูรถด้วย แล้วผมก็บอกเลยว่ารีวิวถ้าไม่ตรงตามรายงาน ลูกค้าปฏิเสธรับรถได้เลยนะครับ บอกได้เลยคำเดียวครับว่าคันนี้สวยจริงนะครับ ทีแรกพี่เขาว่าจะหลุดจองแล้วนะ แต่เอาไปมาพี่เขาไม่ยอมปล่อยนะครับ สภาพเดิมท้ายแน่นอนนะครับ ด้านท้ายของเดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของเดิมนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ไม่มีอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับคันนี้สภาพเดิมท้ายแน่นอน ด้านทงด้านท้ายนะครับ เห็นไหมสวยงามนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนี่นะครับฝาทงฝาท้ายอะไรต่างๆ ของเดิมได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับผมให้ดูนะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้นี่มีสายเข้ามานะครับ ดูกันต่อเลย ฝั่งทางด้านนี้ของเดิมสีเดิมความเงางามทุกอย่างสภาพของเดิม อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ สภาพยังไม่ได้ล้างนะ ผมรีวิวให้ดูแบบเต็มๆเลยนะครับร่องรอยขนแมวมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ถามว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ขนแมวมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บงานขัดสีอะไรให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ฟิล์มประหลอดเรียบร้อยบางๆเดิมๆฟังเสียงครับ เนี่ยดูตัวนี้รอยลื่นๆสวยๆนะครับ แล้วก็ทุกอย่างครับสภาพของเดิมแท้แน่นอน ประตูด้านข้างสวยๆของเดิม กุญแจ 3 ลูกเป๊ะๆเลยของเดิมแท้แน่นอน กุญแจยังครบ 3 ลูกทั้งหมดเลยคอนโซลอะไรต่างๆ สภาพของเดิมแท้ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้สวยมากนะครับ บอกได้เลย ปรับบงปรับเบาะอะไรต่างๆนะครับเบาะคงเบาะแคปใส่ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ของสวยของงามเราจัดให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วทุกอย่างนะครับทำให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ เหมือนกันทุก ๆ คันนะครับ ไม่ต้องเสียใจทำให้เหมือนกันทุกคันทำความสะอาดนะครับ แบบนี้เลย สวยๆให้แบบนี้เลยนะครับ นี่คันนี้จะเข้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างทั้ง 2 คันเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากพ่นกันสนิมให้เดี๋ยวผมจะโปรยให้นะครับ โปรยให้แบบบางๆ ไม่ทำให้เยอะไม่ให้หนาไม่ให้ขี้เหร่ให้สวยๆเลยนะครับ ส่วนคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นวีโก้แชมป์ปี 2013 นะครับ คันนี้ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าอำเภอนาเชือกเขาก็ถามว่าด้วยความมั่นใจนิพนธ์ออโต้คาร์แนะนำคันนี้ให้เครื่องดีครับพี่นะครับ ลูกค้าก็มั่นใจ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ คันนี้รถเคยทำสีมาก็จริงนะครับ แต่รถโครงสร้างเดิมไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ไม่มีการชน ไม่มีการพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอน 100%นะครับ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างดีคัสซีก็ผมทำลูกค้าบอกว่า โปรยกันสนิมให้หน่อย ผมทำให้เลยนะครับ เรียบร้อยอะไรต่างๆ วันนี้จะเข้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัว J นะครับ ตัว J ตัวนี้แต่ ตัว J เปลี่ยนเป็นกดไฟฟ้าแล้วนะครับ คือเจ้าของเดิมใส่เป็นตัวกดไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ คอนโซลพวงมาลัย สี่ก้านนะครับ แบบสวยๆเงาเงางามเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเบาะอะไรต่างๆ ก็สภาพสวยนะครับ แล้วก็แคปเปิดได้อีกเหมือนกันนะครับ แคปก็เปิดได้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ ในราคา 200,000 กว่าบาทอีกเหมือนกันนะครับ กับคันนี้ค่างวดอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ลูกค้าก็จบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถได้รถสวยๆไปด้วยนี่นะครับ สวยจริงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับข้างในนะครับ หลังคาสวยอยู่นะคันนี้เหลือทำความสะอาดให้นะครับ วันนี้ก็จะเข้าทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เพื่อจะไปส่งมอบให้ลูกค้า เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้านะครับ วันนี้ว่าจะไปส่งมอบกันวันไหนนะครับ แต่คันนี้ก็สภาพแบบว่าสวยงามมากเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่า เยินยอรถตัวเองนะครับ แต่สภาพเริ่มต้นกับสภาพที่เราจะไปส่งไม่ให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆเลย กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับคันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมไหมนะครับบอกได้คำเดียวว่าท้ายเดิมๆนะครับ เห็นไหมรอยต่างๆนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับทั้งสองข้างสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยสภาพสวยงามแน่นอนนะครับ มั่นใจได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็มีร่องรอยสีนะครับ ที่มันพองขึ้นมานะครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมก็จะเอาสีขาวทำให้ขัดสีอีกรอบนึงก่อนนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดล้างขัดเงาให้อีกหนึ่งรอบ เพื่อจะทำการไปส่งมอบให้ FC ทางด้านอำเภอนาเชือกอีกแล้วนะครับ มหาสารคามเราอำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นแน่นอนกับรถ 2 คันนี้ สนใจคันไหนนะครับ ตอนนี้รถเข้าเริ่มจะทยอยเข้ามาอีกวัน 2 วันนี้นะครับ ส่วนอีกคันนู้นนะครับ 9904 นะครับ ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเรียบร้อย รอไปส่งมอบวันที่ 11 พร้อมกันกับคันนี้นะครับ ผมจะขับไปโอนรถที่ยโสธรคันนี้นะครับ แล้วจะเลยไปส่งมอบคันนู้นต่อเลยนะครับ 9904 ที่อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมวันเดียวกันนะครับ ผมก็ต้องออกเดินทางแต่เช้าหน่อยนะครับสำหรับวันนี้มาชมช่วงล่าง แล้วก็ความชัดเจนกับนิพนธ์ออโต้คาร์กันเลยครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั้งสองคันให้ลูกค้าได้ดูพร้อมกันเลยครับ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับมาดูความชัดเจนของนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับกับวีโก้ทั้งสองคันนะครับ คันนี้นะครับ FC นาเชือกนะครับ เปลี่ยนจริงทำจริงนะครับ ดูช่วงล่างนะครับพ่นกันสนิมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ แน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อเชื่อมแน่นอนนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างพ่นกันสนิมให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่างนะครับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญดูนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ เราจัดให้นะครับ จัดให้ลูกค้าเลยนะครับ กับคันนี้เนี่ยช่วงลงช่วงล่างนะครับคัสซีสวยด้วยนะครับ อะไรต่างๆ เราพ่นกันสนิมให้ลูกค้าโปรยให้เรียบร้อย ลูกค้าสั่งมาเราจัดให้ เดี๋ยวล้างอัดฉีดให้อีกหนึ่งรอบนะครับ น้ำมันเครื่องไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ใต้ท้องนะครับ น้ำมันเกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับสำหรับคันนี้ขยับมาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นคันนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับ Toyota Vigo Prerunner นะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ จะปล่อยไว้ค้างคืนอีกเหมือนเดิมนะครับคานหน้านะครับซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอน คันนี้ยังไม่ได้พ่นกันสนิมนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลย ลูกค้าสั่งมาอยู่ว่าให้โปรยให้หน่อย ผมก็จะจัดการทำให้นะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างนะครับ แท่นเกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันซึมไหลเยิ้มนะ อะไรต่างๆ สภาพของเดิมแท้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้เครื่องดีคัสซีสวยด้วยนะครับคัสซีเนี่ยคัสซีสีเดิมโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยพ่นโปรยกันสนิมอะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะโปรยให้ลูกค้านะครับ เมื่อลูกค้าสั่งมาเราก็จะทำให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวอันนี้สภาพเดิมแท้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ แล้วก็จะไปส่งมอบที่อำเภอนะครับคันนี้ก็จะไปอยู่ที่อะไรนะเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ แท่นกงแท่นเกียร์โอเคนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ แท่นกงแท่นเกียร์ใสดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ได้เดิมได้ทุกอย่างสภาพเดิมๆนะครับ ของเดิมแท้โรงงานทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับด้านท้ายของเดิมแท้ไม่มีร่องรอยการชน ขนาดยังไม่ได้ล้างอัดฉีดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ลูกค้า ก็จองแล้วนะครับ สาย ABS ทุกอย่างนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม คันนี้ยังไม่ได้พ่น เดี๋ยวผมพ่นให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งมาแล้วว่าพ่นกันสนิมให้หน่อย เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ หมายเลือกดีคัสซีสวยได้บอกได้เลยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยดูนะครับ ฝั่งทางนี้ล้างเช็ดเรียบร้อยเนี่ยร่องรอยตะเข็บด้านข้างของเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยทำสีแน่นอน แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสำหรับคันนี้ สภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับกับวีโก้คันนี้ข้างในนะครับซุ้มข้างในสภาพเดิมๆของแท้นะครับเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ด้านหน้านะครับ รอยต่างๆนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับคันนี้สมกับเป็นรถเดิมมือเดียวแท้นะครับคันนี้สวยๆจริง ๆ นะครับคันนี้ก็สวยอีกเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ร่องรอยตะเข็บด้านข้างก็ของเดิมแท้โรงงานเหมือนกันนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยการชนหนัก ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมานะครับ นี่เห็นไหมร่องรอยสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการเคาะกันอะไรมานะครับ ถึงว่าเคยทำสีมาก็ช่างนะครับ ก็แต่สภาพเดิมแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยการชนเลยนะครับ เครื่องดีคัสซีเห็นไหมผมพ่นทำให้สวยงามมากนะครับทำให้ลูกค้าสวยเลยนะครับคันนี้ลูกค้าจัดมาเราขอลูกค้าขอมานิพนธ์ออโต้คาร์จัดให้นะครับ กับคันนี้วีโก้นะครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้จะโทรหาลูกค้าลูกค้าจะเอารถวันไหนนะครับ วันนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วย ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนจริง น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเช็คช่วงล่างทำให้จริงแน่นอน 100%นะครับ รอกันไปส่งมอบถึงหน้าบ้าน 2 คันนี้พร้อมกันเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับทำเสร็จแล้วไม่ได้รีวิวให้ลูกค้าได้ดูนะครับ คันนี้จะไปอำเภอปาปากนะครับ วันที่ 11 นะครับ อีกเหมือนกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าอำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ คันนี้เรียบร้อยหมดแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินทางวันที่ 11 นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เจอกันครับ